ครับ
สัปดาห์นี้เอ่อเราจะ
พูดถึงเรื่องหนังกัน
เราจะเปิดรับสายครับ
เปิดรับสายด้วย
สัก เอ่อเปิดรับสายครับ Saturday ไหม
เพื่อให้เขาโทรมาด่าผมใช่ไหม
ไม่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 เราเลียนแบบพี่อ้อยพี่ฉอด
เออได้ครับ
อันนี้เป็นพี่แม็กกับพี่มอส
ก็ถ้าน้องไม่รักตัวเองเนี่ยก็จะไม่มีใครรักน้องได้เพราะว่าน้องอย่าลืมว่าที่สำคัญเนี่ยเรามีทั้งพ่อและแม่แล้วก็คนที่รักอยู่รอบตัวเรา
แต่ทีนี้ผมตั้งใจเล่นเต็มที่เลยนะเนี่ย
ในข่าวว่าคุยเรื่องหนังฟังเพลง
อ่ามาสัปดาห์ที่แล้วคุณไปชื่นชมภาพยนตร์อะไรมาบ้าง
ผมไปดู The Oculus ส่องให้เห็นผีกับ The Amazing Spider-Man ทู มาฮะ
เอาเรื่องไหนก่อน
เอา Oculus ก่อน
โอคิลัสก่อนใช่ป่ะ
อืม ก็ออกตัวก่อนนะฮะเป็นคนที่ไม่กลัวผีเลย
จริงเหรอ
เออเป็นคนที่ชอบมากกับการท้าทาย
อื
สิ่งลึกลับสิ่งลี้ลับอะไรเงี้ยฮะคือเป็นคนไม่กลัวผีแหละเวลาดูหนังผีอะไรแล้วเราเราจะไม่ค่อยอินไง
ม ครับผม
เออแต่หนังพวกฆาตกรสับสับสับเนี่ยดูไม่ได้เลย
อืม ทำไมอ่ะ
กรีดลั่นร้อง
คุณก็อย่าไป spoil สิ
<laughs> ไม่ได้ spoil บอกว่าถ้าเป็นหนังแบบสับสับสับโหดๆอะไรเงี้ยลากคนไปฆ่า
มันสะดุ้งใช่ไหม
เออผมไม่ชอบเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออแต่เป็นเป็นหนังผีเนี่ยน้อยเรื่องมากที่ทำให้ผมรู้สึกว่าสนุกไปกับมันได้อะไรเงี้ย
เขาบอกว่าเรื่องนี้สร้างมาจากทีมผู้สร้าง Insidious ทั้งสองภาค
ใช่
แล้วก็ Paranormal Activity ทุกภาคด้วย
ใช่ ใช่และความดีงามของเรื่องนี้คือมันเป็นหนังผีที่ไม่มีผีตุ้งแช่ครับ
อืม
อือฮึแล้วก็บรรยากาศในเรื่องหลอนมาก
คือถ้าใครตามตั้งแต่ Paranormal Activity นี่นะ
ใช่ก็ว่าหลอนแล้วพารา
คือถ้า
ต้องออกตัวก่อนว่าพารานอมอลเนี่ยเป็นหนังที่ผมโปรดมาก
คืออ่าคุณชอบภาคไหนสุด
ผมชอบภาคแรก
เหมือนกัน
เพราะว่าผมดูภาคแรกกลับมาแล้วผมนอนไม่ได้เลยคืนนั้นนะ
ใช่มันหลอน
เออผมไม่กล้าผมไม่กล้าปิดไฟเลยนะ
แต่สองสามเนี่ยถามว่า คือคือคือมันเริ่มมีมันมันมีหนึ่งมาแล้วไง มันก็เลยเดาทางถูก
ใช่
เพียงแต่ว่าการดำเนินเรื่องเนี่ย ในการที่เอาเรื่องจากหนึ่งกับสองมาต่อสามไปสี่ของเขาเนี่ย
เขาก็เข้าใจผูกเรื่อง
ถูกต้องเหมือนกับ
อือฮึ
Insidious อะคุณ
ใช่
เรื่องเรื่องนี้คุณ
ก็ไม่ได้ดู
คุณรู้ป่ะ
ฮะ
Insidious หนึ่งอะนะ
ครับ
ผมไปดูที่เซ็นทรัลเวิลด์
เออ
รอบเที่ยงคืน
เออ
นั่งดูอยู่สองคนกลางโรงเลย
เออฮะ
ไม่มีใครมาดูกับผมอ่ะสองคนอ่ะ
แล้วเป็นไงหลอนไหมฮะ
มันมาหลอนตอนสุดท้ายตอน end title credit อ่ะที่ที่มันจะขึ้นตัวหนังสือมาพร้อมกับเสียงตึ๊ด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 
อ๋อเหรอ
อ่านั่นแหละ
มาหลอนตอนจบ
หลอนตอนจบ
อือฮึ
ทั้งเรื่องกันหลับ
โอ้
<laughs> ล้อเล่นคราวนี้มาถึงในส่วนของที่คุณไปดูมา
Oculus
พุ่มกับไมค์ฟรานาเกน
อือฮึ
มาใหม่เลยใช่ไหมคนนี้
ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่ที่ผม search มารู้สึกจะมาใหม่
แต่ผมรู้สึกว่าผู้กำกับ ผู้กำกับเก่งมาก ทีมเขียนบทเก่งมาก
อืม
แล้วก็ทีมตัดต่อภาพเก่งมาก
อืม
ต้องต้องเล่าเนื้อเรื่องคร่าวๆก่อนก็คือ
คือเนื้อ อ่า อ่า นิดนึงนิดนึง
ก็คือครอบครัวของพระเอกนางเอกเนี่ยไปได้กระจกโบราณมา
ครับผม
แล้วกระจกโบราณเนี่ยก็เฮี้ยน
อืม
สร้างสร้างเรื่องสร้างราวจนจนทำให้ต้องเกิด เกิดการสูญเสียขึ้นในครอบครัวอะไรเงี้ยฮะแล้วพอผ่านมา
อืม อ่า
ยี่สิบ ปีเนี่ยพี่น้องสองคนนี้ก็มีโอกาสได้ได้เจอกระจกบานนี้อีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
เขาก็จึง วางแผนว่า จะทำลายกระจกอันนี้และพิสูจน์ให้เห็นว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ย
ไม่เกี่ยวกับเขา
ไม่เกี่ยวกับเขาเป็นความผิดของกระจกนะอะไรเงี้ย
ถูกต้อง
มันก็คือ ก็คือเรื่องเนี่ยจะเล่าจะเล่าระหว่างเรื่องของตอน ยี่สิบ ปีที่แล้ว
กับปัจจุบัน
กับปัจจุบันควบคู่กันไป
แต่ในขณะเดียวกันมัน
ก็จะมีการตัดสลับโน่นนี่นั่นและ
อิทธิพลในอดีตมันส่งผลมาถึงปัจจุบันด้วย
อ่าฮะ ใช่และการเรียงลำดับเรื่องการตัดต่อเรื่องเนี่ยทำได้ทำได้เทพมากอันนี้แบบ
อืม เทพเลยเหรอ
ใช่ใช่คือสามารถเอาเรื่องในอดีตกับปัจจุบันอะมาเรียงเป็นเส้นเรื่องเดียวกันได้อะครับ
แม่เจ้าคือจริงๆแล้วเนี่ยคือก่อนหน้านี้ในโซเชียลมีเดียมันจะมีการ spoil ออกมา
อือฮึ
ปรากฏว่า สิบคนเนี่ยชอบไปแล้วแปดคนเรื่องนี้นะ
อืม
ซึ่งจะเปรียบเทียบกับ <laughs> ไอ้แมงมุม
คุณ อะไรนะคุณคุณหญิงวุ่นวายกับกับเจ้าชายอย่างใหญ่
อะไร เออนั่นแหละคือแบบไอ้แมงมุมเนี่ยคือแบบ สี่คนนะชอบ
อ๋อไอ้ The The Amazing Spider-Man ทูเนี่ยครับ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวค่อยไปเรื่องนั้น
เสียง อ๋อเหรอโอเคโอเคโอเค
ผมเปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆ
โอเคโอเค
อ่ะพอมาถึงเรื่องนี้เนี่ย
ฮะ
อ่ะเมื่อกี้เราบอกไปแล้วเนื้อเนื้อเรื่องคร่าวๆเนี่ย
อืม
เสร็จเมื่อกี้คุณบอกว่าไม่ว่าจะโทนเสียงภาพเนี่ย
อืม
มันทำให้คุณหลอนขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เรารู้สึกว่าเราต้องติดตามต่ออะไรเงี้ย
ครับผม
แล้วแบบคือเราไม่เป็นเป็นคนไม่กลัวผีไงแต่พอดูแล้วรู้สึกว่าอ้าวยังไงต่อเนี่ยแล้วตกลงอันไหนจริงอันไหนหลอกอันไหนคืออันไหนคือสิ่งที่มายาที่กระจกสร้างหรืออันไหนที่เป็นเรื่องจริงที่นางเอกกับพระเอกต้องเจอหรืออะไรเงี้ย
คือตอนที่ผมดู trailer เนี่ย
ฮะ
มันจะมีแบบเป็นเด็กด้วยอ่ะ
ใช่นั่นคือนั่นคือในช่วงอดีตเขาไง
อ่า
ในช่วงยี่สิบปีก่อน
ผมผมไม่รู้เรื่องราวเป็นยังไงนะแต่ว่าตัวผู้หญิงมองผู้ชายซึ่งเป็นพี่น้องกันเนี่ย
อ่า ใช่
ปรากฏว่าตัวผู้หญิงเนี่ยเป็นวัยรุ่นแต่พอมองน้องกลายเป็นเด็ก
เป็นเด็ก กลายเป็นเด็กนี่ไงมันคือความมันคือความสามารถในการตัดต่อหนังของเขาไงซึ่งต้องเข้าไปดูไง
เออ อ๋อ
ว่าทำออกมาได้แบบมันร้อยออกมาเป็นเรื่องเดียวกันได้และและตอนจบ
เฮ้ย
ตอนจบของของยุคปัจจุบันนะครับ
ครับผม
กับตอนจบของยุคอดีตอ่ะ
อืม
มันกลายเป็นเรื่องเดียวกันได้อ่ะ
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
อ่าอ่า
คือถ้าคุณพูดแบบนี้นะผมชอบมาที่มีเกริ่นมาตั้งแต่ตอนต้นเรื่องแล้วไงตั้งแต่
ครับ
Insidious กับ Paranormal Activity เนี่ย
อืม
เขาเขาจะเอาหยิบประเด็นไอ้ตรงเนี้ยติ่งตรงเนี้ยนะ
ใช่ ใช่
เอามาต่อยอดในภาคต่อไปได้
ใช่ แล้วเขาก็พูดถึงเรื่องกระจกเรื่องของการสะท้อนเรื่องการของการแบบวัฒนธรรมของ ของฝรั่งอ่ะที่เขามองกระจกในในแง่ของการสะท้อนหรือการการเล่นแสงสีอะไรอย่างนี้ด้วยไง
อ๋อ หมายความว่าพอคุณดูเรื่องนี้กลับมาที่บ้านเนี่ยคุณก็ทุบกระจกทิ้งเลยฮะ
อ่า พอดีไม่มีไง <laughs> ที่บ้านไม่มีกระจกบานอย่างนี้ไงถ้ามีก็ไม่แน่เหมือนกัน
เขาบอกว่าเป็นหนังสยองขวัญดัดแปลงมาจากหนังสืออ่าหนังอ่าหนังสั้นชื่อเดียวกันในปี สองพันหก นะฮะได้รับ
อ๋อเหรอนี่ความรู้ใหม่ฮะ
ได้รับเสียงชื่นชมนะฮะว่าเป็นรางวัลหนังสั้นยอดเยี่ยมจากเทศกาล
อืมอย่างนี้นี่เอง
Shocker Fest
อ๋อ
อ่า แล้วก็ Dragon Con Short Film Festival นะครับ โดยผู้กำกับคนเดียวกันนี่แหละ
อืม
อ่า Mike Flanagan นะฮะ แล้วก็ใน เอ่อ Toronto Film Festival เนี่ย ก็เข้าฉายรอบ Midnight Madness ด้วย
อืม
ได้รับการโหวตเป็นหนังยอดนิยมอันดับสองประจำเทศกาล แล้วก็คือตอนนี้ในเว็บไซต์เนี่ยตัวตัวภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ยังติดอันดับอยู่
ครับ อืม
หมายความว่าหนังเรื่องนี้ก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะ
หนังเรื่องนี้บทดีจริงๆครับ
ครับผม
อือฮึ บทคือคือร้อยเรียงมาผูกเรื่องได้ดีมากอันนี้อันนี้
อืม
confirm เลย
ครับผม
ใครที่แบบเบื่อหนังผีที่แบบธรรมดารู้อยู่แล้วว่า รู้อยู่แล้วว่าเนี่ยเนี่ยคือผีหลอกเนี่ยผีออกมาแล้วหลอกอะไรปึ้งอะไรเงี้ย
อืม อืม
เบื่ออะไรอย่างเงี้ยดูเรื่องนี้ได้เลย
อืม
ได้รสชาติใหม่แน่นอนฮะ
คุณว่าหนังพี่พจน์อีกแล้วเหรอ
ผมไม่ผมไม่เคยไปว่าอะไรพี่พศเลย
อึ้งเลยอ่ะ
ผมไม่เคยไปพูดถึงอะไรพี่พศเลย
ขอโท ษ ผมแซวเขาเล่นไง ยังอยู่กับเราสองคนนะครับ สัปดาห์นี้
ครับ
ก็คุณแมทหายตื่นเต้นแล้ว
ฮะ
แล้วก็เสียงแบบกระชุ่มกระชวยมากวันนี้
จริงๆก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรหรอกพูดไปอย่างนั้นแหละ
นี่ถ้าเป็นตื่นเต้นแหมมาออกไมค์
ฟอร์ม <laughs>
ไม่อยากจะคุยนะครับ ท่านผู้ฟังทางเอฟ
อย่าเผากันได้ไหม
เอ็มเก้าสิบจุดห้า Facebook คุณอะไรนะ อีกทีนี้โปรโมท
Matt Doraemon ฮะ
เข้าไปดูนะ สัปดาห์ที่แล้วนะ My Idol เลยนะ พี่บอยกฤษยพงศ์คุณไปทำอะไรเขามา
ก็แวะไปหาพี่บอยมา
อ่า
เออแวะไปคุยนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้
ครับผม
เผื่อเขาจะให้เราออกเทปอะไรอย่างนี้
<laughs>
ไม่สำเร็จ
นอกจากนั้นนะ พี่บอยยังไม่พอนะยังมีศิลปินชื่อดังด้วย
ฮะ อ๋อพี่แท่งศักดิ์ศรีแท่งทอง
อ่า
พอดีไปเจอมา
อีกแล้ว
คุยเรื่องบอลโลกแมนแมนชายชายๆกันเลย
แต่บอลมาเอ้ยอะไรประมาณนี้นะ
เตะบอลเปล่า เตะเตะไหมพี่แท่งอะไรอย่างนี้
และอีกวงหนึ่ง
Yesterday ฮะ อันนี้รู้จักกัน
เขาร้องเพลงประกอบละครใช่ป่ะ
ใช่ใช่ร้องเพลงอะไรนะเรื่องอะไรนะที่ดังๆช่องสามอะ
อย่าลืมฉัน
ใช่ใช่
โอ้โหพูดถึง
เห็นอยู่
ประมาณเป็นชั่วโมงอ่ะ
เออ
มีแต่คำด่า พี่ติ๊กเจษฎาดังนั้นเลย
ถือว่าพี่ติ๊กประสบความสำเร็จในการเล่นละครเรื่องนี้
เป็นชั่วโมงอ่ะ
ใช่
คือบอกเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
เราจะไม่เห็นกระแสอย่างนี้นานมากแล้วตั้งแต่ตั้งแต่เรื่องอะไรนะที่เป็น
คือมันมีตั้งแต่มงกุฎดอกส้มอ่ามาแรงเงา
แรงเงาเออ แรงเงา
แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่เป็นเอ่อ
กี่เพ้า
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ ก่อนหน้านี้ที่พลอยกับน้ำผึ้ง
อ๋อเออ
เรื่องอะไรนะ ผมลืมชื่อสามีตรีตา
สามีตีตรา
แล้วก็ต่อมาเรื่องนี้แหละ อย่าลืมฉัน
ซึ่ง Yesterday ร้องสามีตีตาหรือเปล่า
เออ นั่นแหละมันก็คลับคล้ายคลับคาอยู่
อ่า
แต่ว่าจะจะบอกว่าเพลงเขาเพราะมาก
เนื้อเรื่อง อ๋อ
เข้าไปดูได้ทาง iTunes นะ ยอดดาวน์โหลดอ่ะ
เออ ของเพลงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่มันจะอยู่
เห็นอยู่เห็นอยู่ใช่ใช่ใช่
top สิบ อยู่ top สิบ ผมโหลดประจำอ่ะ iTunes อ่ะ
อ๋อ เราเสียเงิน
เราเสียเงิน
เราเราต้องเคารพลิขสิทธิ์นะฮะ
ใช่ใช่แล้วมันมันมันสะดวกสบายไง
ใช่มันกดแล้วก็โหลดได้เลย
ใช่แล้วเราสามารถที่แบบ เฮ้ยเราโหลดครั้งเดียวเราเสียตังค์ครั้งเดียวนะแต่เรามาแชร์บน
เรา ใช่แล้วเรา
iPad บน iPhone
ใช่
เรามี iPhone สองเครื่องเราก็แชร์ของเราได้
แล้วเราไม่ต้องซื้อทั้งอัลบั้มด้วยเราซื้อเป็นเพลงๆได้
ถูกต้องปรากฏว่ามันเกิดกระแสนี้มาไงผมก็เลยเอาอีกแล้วแล้วคืออะไรเนี่ยละครที่มันดังๆเนี่ยนะ
ครับ อืม
ตามดูคือไม่ต้องไปดูก็ได้อะ
จริงอ่านไทม์ไลน์เอาก็รู้เรื่องจริง
อ่านบน Facebook แล้ว อ่ะมาถึงสไปเดอร์แมนเหมือนกัน
ๆ Spider-Man The Amazing Spider-Man ทูนะฮะ
เมื่อกี้คุณบอกว่าเจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้าชายอะไร
สอง คุณคุณหญิงวุ่นวายกับ กับคุณอะไรนะเจ้าชายเจ้าชายอยากย้าย
เจ้าชายอยากได้
อืม
หมายความว่าไงอ่ะ
ก็นางเอกวุ่นวายอะ
อ่าผลงานกำกับของมาร์คเวฟนะครับ
มาร์คเวฟนะฮะจาก ห้าร้อย Day of Summer พูดพูดชื่อไทยแล้วกันหนังเรื่องหนังเรื่องที่ผมชอบมากอืม
โอ้ย เรื่องนี้แบบอาร์ตอาร์ตอาร์ตชอบ แล้วก็นำแสดงโดยแอนดรูว์การ์ฟิลด์นะฮะเอมมา
แล้วก็ เอมมาสโตนแฟนผมชอบชอบ
อ่า อีกสองท่านตัวร้ายและอีกสามท่านตัวร้ายเลยนะ
เจมี่ฟ็อก
อ่า
แล้วก็
เจนเดอร์ฮาน
เดนเดอร์ฮาน
พอลเจียเมติ
เอ่อพอจิโอเมติก
อ่าสามท่าน
ซึ่งออกตัวไว้ก่อนว่าออกตัวอีกแล้วทำไมทำไมอีนี่ออกตัวบ่อยจัง
ว่า
เป็นติ่งสไปเดอร์แมน comic
มาเวลเลยนะ
อ่ามาเวลเป็นติ่งมาเวลหนึ่งเป็นติ่งไปปลายๆเลยไม่ได้ติ่งใหญ่
อ่า ครับผม
แล้วก็ชอบสไปเดอร์แมนเวอร์ชันแซมไรมี่มาก
อืมเขาบอกว่า เป็นดีนะ
ดีดีแต่แต่อาจจะไม่ไม่ถูกใจคนที่ชอบที่อ่านการ์ตูนไง
คือถ้ามี อ่า
เพราะว่าเพราะว่าบุคลิกในนั้นแบบ
มันไม่เหมือนกัน
เนิร์ดเนิร์ดหน่อยอะไรอย่างนี้
อ่าอ่า
แต่พอ The Amazing Spider-Man ภาคแรกฉายเนี่ยคือด้วยความที่หนังอะเขารีบทำ
ครับผม
อาจจะไม่ลงตัวมากอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยไม่ค่อยประทับใจในภาคแรก
อ่า ครับผม
แต่พอมาภาคสองเนี่ยพอได้ดูแล้วก็รู้สึกว่าโอเค
จริงเหรอ
ใช่ใช่คือหนังเรื่องคือถ้าไปถ้าไปดูในตามเว็บบอร์ดพันทิปหรืออะไรเงี้ยหรือหรือ
อ่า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 
เอ็ม ไอ ดี บี ก็ตามอะไรเงี้ย
อ่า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 
ก็เสียงเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองส่วนเลยชัดเจนเลยคือชอบ
ใช่ เกลียดเลย
แล้วก็เกลียดเลย
ไม่ไม่ใช่ไม่ชอบนะเกลียด
เออ เกลียดเลยคือไม่มีตรงกลางอ่ะหนังเรื่องนี้ไม่มีตรงกลางคือชอบก็โอ้ยโอเคเลิศไปเลย
ใช่ใช่ คือเป็นหนังที่ทุกคนคาดหวังซัมเมอร์ปีนี้ไง
เราก็คาดหวังเป็นหนังหัวขบวนซัมเมอร์
ถูกต้องคือคือนอกจาก Amazing เนี่ยมันจะมี Transformer ใช่ป่ะ
ใช่แล้วก็ X-Men
X-Men
The J of Future Past
แล้วก็ไอ้นั่นอะ
Godzilla
Casting เอ้ยไม่ใช่ Hunger Game
อ๋อ Hunger Game มาปีนี้
อืม ใช่ใช่
อือฮึ
ปรากฏว่าเรื่องนี้ก็ออกตัวมาถามว่าคือถ้าแบบไม่ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรนะดูแบบ ซี จี ดูอะไรเงี้ยคือผมชอบแต่ตอน trailer ออกเมื่อสองเดือนที่แล้วแล้ว
อ๋อ ภาคนี้สามมิติดีนะ
เพราะว่าเออมันกระโดดโลดเต้นอยู่ในเมืองอ่ะมันสะใจดีไง
ภาคที่แล้วดูสามมิติแล้วยังธรรมดาแต่ภาคนี้ดูสามมิติแล้วโอเค
เดี๋ยวผมเนี่ยอาทิตย์หน้าผมจะไปดูโฟร์
โอเคมากตั้งแต่ดูตั้งแต่ดูสามมิติมาเนี่ยผมว่าที่มันโอเคที่สุดคือ
ดี
Star Trek Into the Darkness เนี่ย
ยืนยันเหมือนเดิม
ใช่เป็นสามมิติที่โอเคมาก
ดีที่สุด
แต่ภาคแต่ Amazing Spider-Man สองเนี่ยสามมิติดูได้ใช้ได้
คุณไปคุณไปดูจอแปดชั้นน่ะทำไม
ไม่ไม่ไม่ดูโรงธรรมดาแต่ดูแต่ดูแอดมอนไง
จอธรรมดาแต่ดูแบบสาม ดี อ๋อ
ดูโรงแอสมอส
เฮ้ยเสียงเป็นไงบ้าง
เสียงดีทุกอย่างทุกอย่างโอเค
สามร้อยหกสิบเลย
เออ แต่ที่แต่ที่ไม่โอเคก็แค่เรื่องเนื้อเรื่องอะครับ
<laughs>
คือ
เฮ้ย ที่ไม่โอเคคือเนื้อเรื่อง
เนื้อเรื่องคือ
ตกลงคุณยังไงนะคุณจะชอบไม่ชอบอ่ะ
ก็ผมมี bias กับกับกับมาร์คเว็บกับ Amazing Spider-Man ใช่
ตั้งแต่ภาคแรกแล้วอ่าอ่า
พอมาภาคนี้อ่ะ เนื่องจากแอนดรูว์การ์ฟิลด์กับอีเจหินเนี่ย
เอ็มมาสโตน
ไอ้มาสโตนเนี่ยเป็นแฟนเป็นแฟนกันในชีวิตจริง
เจ๋ง อ่า
อ่าดังนั้นเนี่ย
อ่ะพูดพูดพูดถึงเรื่องนี้นะคุณรู้ป่ะฉากลูกหมา <laughs> ฉากฉากสุนัขพูดผิด ฉากสุนัขที่เขาเอาไปเดินเล่นน่ะ
อ่า
นั่นคือสองคนเขาเลี้ยงจริงๆนะ
ใช่ใช่แล้วคือคือความดีงามของเรื่องนี้คือคือคือสองคนนี้ไง
อ่า ใช่ใช่
คือเขาคือเวลาเขากุ๊กกิ๊กมุ้งมิ้งกันในหนังอ่ะ
อ่ามันจะแบบจิ้นดีฟิน
มันแบบโอ้ยเออเราก็จิกเบาะตามไปด้วยคือแบบโอ้โหอยากมีแฟนอ่ะ
อ่า อืม
อยากมีแฟนแล้วอยากจะกุ๊กกิ๊กกับเขาบ้างมันรู้สึกเรารู้สึกมัน
อืม
real มากนี่
อ่า
เขากุ๊กกิ๊กแล้วมาร์คเวฟอะตอนทำห้าร้อย Day of Summer คือ เขาถนัดในการทำหนังรักมากกว่าไง
แบบนี้
ใช่พอมาเรื่องเนี้ยเขา เขาโดนใส่ผมไม่รู้ว่าผมเดาว่าเขาว่าโดนโดนทางค่ายบังคับให้ใส่ใส่ปมมาเยอะ
การตลาด อืมอมอ๋อ
ปมเรื่องเขาเรื่องตัวตัวปีเตอร์ปาร์เกอร์
อ่า
ปมป้าเมย์
อืม
ปมของ เจหินนะเอ็มมาสโตนเออ
แฟนเขาแฟนเขา
ปมเจหินยังไม่บอก
อ่า
มาฝั่งผู้ร้ายเจมี่ฟ็อกซ์หนึ่ง
เออ
แล้วก็
อาเจมี่ฟ็อกมาเป็นตัวอะไร
มาเป็นอิเล็กโทรมนุษย์ไฟฟ้า
มันปลาไหลไฟฟ้า
ปลาพ่อพ่อปลาไหล
เอออ่ะตัวต่อไป
แล้ว แล้วก็ดีนเดอฮาน
เดนเดอร์ฮาน
เดนเดอฮานพ่อลีโอนาร์โดคนที่สองของฉัน
เฮ้ยมันหน้าเหมือนจริงนะ
ใช่ชอบมากอะชอบตั้งแต่โคนิเคิลละ
คน อาคอนิคอล
ใช่
เด็กเนิร์ดมากอันนี้
เออ เรื่องนี้แสดงดีมากอันนี้เป็นความดีงามของของเรื่องอย่างหนึ่ง
เฮ้ยแต่ แต่ถามว่าเขามีพลังในการแสดงนะ
ใช่ฮะ
คือฉากออกมาเนี่ยไอตัว พระเอกเนี่ย drop ไปเลยอ่ะ
เขาดูเป็นด้านมืดของลีโอนาร์โดคาปิโอมาก
ต้องไปดูฉากเขา acting อ่ะ
ใช่ใช่
หน้าตาแบบตามันเป็นประกายความโหดเลยนะ
ถอด ถอดแบบกันมาเลยอ่ะชอบชอบคืออันนี้คือชอบ
ตกลงเขาเล่นเป็นตัวร้ายใช่ไหม
เขาเล่นเป็นกรีนกอบลิน
อ๋อ
ซึ่งก็มีปมของกรีนกอบลินอีก
มันเยอะไปเปล่าอ่ะ
เยอะเยอะเสร็จไม่สามารถเคลียร์ปมได้หมดภายในสองชั่วโมง
เยอะ บ้านจริงๆเขาน่าทำเป็นจุดหนึ่งจุดสองนะ
ใช่ใช่หนังพอพอพอสุดท้ายหนังก็รวบรัด
เนี่ยแหละ เนี่ยแหละประเด็นคือว่าตีคือโจทย์มาเยอะ
ใช่
แต่ไม่แตกสักสักอย่างเลย
ไปไม่สุดสักทาง
อืม
แล้วพอพอดูโดนเปรียบเทียบกับสไปเดอร์แมนสองของแซมไรมี่ที่เป็น
ชอบมากกว่า
ที่เป็นด็อกเตอร์ออโตปุสอะ
อ่า
เออ
อันนั้นมัน work
ภาคนั้นสนุกนะภาคนั้นทำออกมาดีทุกสิ่งอย่างอะไรเงี้ย
อืม เอ้แรดนี่ล่ะ เอ้แรด
ไม่อยาก spoil อ่ะเอาเป็นว่าอีแรด
เดี๋ยวเดี๋ยวขาดตัวร้ายตัวหนึ่งไอ้แรดเนี่ย
ไรโนไรโน
อ่าไลโน่เนี่ย
ไรโนข้ามไปแล้วกันไปดูในไปดูกันในโรงเองแล้วกัน
เฮ้ยคนนี้แบบหน้าเล่นหนัง
พอจีอาเมตี้
อ่าเล่นหนังมาเยอะนะ
ใช่
มา
มาทำไม
มาคือครั้งเนี้ย
ใครที่ใครดูเลยแล้วก็จะพูดว่ามาทำไม
นี่เขาบอกว่าเอ่อจริงๆมันไม่ได้มีพลังอะไรแบบเหมือนตัวปลาไหล
ใช่ใส่ชุดเกราะ
<laughs> อ่า
ใส่ชุดเกราะ
แค่มีพลังจากการใส่ชุด
ใส่ชุดเกราะแรด
คือตัวร้ายเพิ่มขึ้นมาสามตัว
มาสามตัวแถมปมที่มันพันกันอีลุงตุงนางอีก
และนี่เขาบอกว่าเกร็ดภาพยนตร์เรื่องนี้นะเขาบอกว่าเชอรีนวูดลี่นะฮะนักแสดงผู้รับบทแมรี่เจน
แมรี่เจนวัตสัน ถูกตัดออก
วาสันอ่าถูกตัดออก
ถูกตัดออกเพราะว่า
ไม่อยากให้คลุมเครือ
เพราะว่าจะมาภาคสาม
อ๋อ
คือ ถ้าแมรี่เจนมาภาคนี้อีกนะคุณ
อืม
ปม
เยอะก็มี
ปมก็จะยิ่งอีกใช่
เขาบอกว่าเนี่ยโดนตัดออกไปคือจริงๆมีการถ่ายแล้วด้วยนะ
ถ่ายไว้แล้วถ่ายไว้แล้ว
แต่ก็โดนตัดออกไป
และอาจจะต้องเปลี่ยนนักแสดง
อื
เพราะว่าเพราะว่าหนึ่งเลยคือแอนดรูว์การ์ฟิลด์กับเอมมาสโตนเนี่ยเคมีลงตัวกันมาก
ม อืมฮึ
คู่เนี้ยคือแนะนำเลยว่าถ้าถ้ามาร์คเวฟเป็นคนไทยอยากจะเดินไปบอกเลยแบบคุณทำหนังให้อีสองคนเนี้ยเล่นสักเรื่องหนึ่งได้ไหมเป็นหนังโรแมนติกอะไรเงี้ย
อืม ผมนึกว่าอ๋อผมผมเดานะนึกว่าคุณเดินเดินไปบอกผู้กำกับใช่ไหมมาร์คเวบบอกเฮ้ยไปหาโดเรมอนดี
ฮะ ไม่ ทำช่วยช่วยเอาอีสองคนนี้มาเล่นหนังโรแมนติกกันสักเรื่องแบบแบบมันต้องแบบมุ้งมิ้งกันทั้งเรื่องแน่เลยอะไรเงี้ย
มันอาจจะแบบเป็นหนังรักยอดเยี่ยมแห่งปีก็ได้นะ
ใช่ใช่เหมือนห้าร้อย Day of Summer
ใช่เพราะจริงๆเรื่องเนี้ยมันควรจะเปรี้ยงมากกว่านี้นะ
ครับ ใช่ถ้าเกิดเขาอ่ะเขาลดตัวไปสักตัวหนึ่งก็ได้ลด ลดลดผู้ร้ายไปสักตัวแล้วลดปมของปีเตอร์ไปสักปมหนึ่งอะไรเงี้ย
เฮ้ยไม่ได้นะหนังมันแบบทุ่มทุนสองร้อยล้านเหรียญสหรัฐเลยนะ
ผมว่าเขาโฟกัสไปที่ไปที่อิเล็กโทรเลยก็ได้แล้วก็
คนเดียวเลย
แล้วก็เกวนเลยก็ได้เพราะว่าแค่แค่ฉากที่เกวนที่จะต้องที่จะต้องหนะที่รู้ขนาด
อ่า อ่า
มันก็มันก็กระชากอารมณ์พออยู่แล้วไงฮะ
ไอ้ยา
เพราะเพราะเนี่ยขนาดผมไม่ผมมี bias กับหนังภาคเนี่ย
อืม
ผมยังผมยังเอาใจช่วยเกวนเลยอะ
ไอ้จ้า
อ่าแล้วภาคหน้าเขาไม่ได้ทำแล้วไง
อืม
ภาคหน้าเปลี่ยนตัวผู้กำกับ
ให้ใครมากับ
ให้ใครไม่รู้มั่งกลับจำไม่ได้ละลืม
แซมไรมี่ได้มั้ง
คงไม่กลับมาแล้วนะ